ถ้าพูดถึงร้านอาหารอิตาเลียนแล้วเนี่ยหลายคนจะนึกถึงเจนนี่
อืม
เพราะมันอร่อยมาก
อืมครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะน้องจอยทานบ่อยเด้
แต่วันนี้นะคะ ใช่
อ่า
แต่วันนี้ทางรายการเราพาไปที่อีกร้านหนึ่งมาตรฐานเจนนี่
อืม เหรอ
ค่ะเพราะเจนนี่นี่ใครๆก็รู้จักแล้ว
อ่า อ่าไปดูอีกร้านหนึ่ง
ไปดูอีกร้านหนึ่ง
นะที่มีอาหาร
มาตรฐานเดียวกับเจนนี่
อิตาเลียนมาตรฐานเดียวกัน อืมครับผม
บาร์อิตาเลีย by จีจี้ค่ะ
อืม
ร้านนั้นอบอุ่น น่าทานมาก
อืม
ไปชมรายละเอียดค่ะ
อ่ะไปดูกันครับ
เมื่อความต้องการด้านการบริโภคอาหารสไตล์อิตาเลียนของคนไทยเริ่มมีเพิ่มขึ้น ก็ยิ่งทำให้ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละแห่งต่างต้องแข่งขันกันด้วยฝีมือและคุณภาพของวัตถุดิบ รวมไปถึงเรื่องการให้บริการที่ถือเป็นปัจจัยสำคัญ เพื่อครองใจลูกค้า สำหรับบาร์อิตาเลียที่ตั้งอยู่ในคริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์บริเวณถนนเอกมัยรามอินทรา นอกจากให้ความสำคัญในเรื่องอาหารแล้ว ที่นี่ยังเน้นในเรื่องของบรรยากาศเป็นสำคัญอีกด้วย โดยมีการตกแต่งแนวโมเดิร์นและออกแบบโต๊ะอาหารที่มีความหลากหลาย เตรียมไว้ให้กับลูกค้าสามารถเลือกนั่งได้ตามความพึงพอใจ ภายในร้านเน้นโทนสีอบอุ่นและสบายตา แต่จะมีบางมุมที่แฝงด้วยสีสันสดใส สร้างความสดชื่นให้กับลูกค้า
ร้าน Bar Italia by จีจี้นะคะ ก็มาจาก สูตรของทางร้านเจียนี่ที่ซอยต้นสนนะคะบังเอิญว่ามีทางผู้บริหารของทางห้างสรรพสินค้าเนี่ยอยากจะให้ทางร้านเจียนี่เนี่ยมาเปิดในห้าง แต่ด้วยความที่ทางร้านเจียนี่ที่ซอยต้นสนเนี่ยต้องการที่จะ unique แล้วก็มีอยู่ที่แค่ร้านเดียว เราก็เลยแตกแบรนด์ใหม่ออกมาเป็นทางชื่อว่าร้าน Bar Italia by จีจี้ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสี่สาขาค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราเนี่ยอย่างเมนูที่นี่เนี่ยจะเป็นเมนูที่มี special เหมือนกับวนไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คือทุกสาขาเลยนะคะ จะมีเป็นไวน์โปรโมชั่นเป็นพรีเมียมไวน์ก็คือเราจะเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อแก้ว จนไปถึงประมาณ สี่ร้อย บาทต่อแก้วอะค่ะ อย่างแชมเปญเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อแก้ว ซึ่งถามว่าไวน์ดีไหมคือไวน์ดีค่ะ เพราะเราก็คัดสรรไวน์เพื่อไม่ให้เสียชื่อของ Bar Italia by จีจี้เหมือนกัน แต่ไวน์ก็จะอย่าง เก้าสิบเก้า เนี่ยจะเป็นไวน์อิตาลี แล้วเราก็จะมีทั้งไวน์จาก แอฟริกา จากออสเตรเลีย จากอเมริกา จากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่แนะนำเริ่มต้นด้วย seafood soup นะคะ มันจะเป็นเหมือน tomato กึ่งกึ่งข้นกึ่งกึ่งใสอะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสปาเกตตี้ผัดกับซอส สาม ซอสรวมกันนะคะ ก็คือมีpesto sauce tomato sauce แล้วก็cream sauce ใส่ซีฟู้ด ส่วนตัวนี้ก็คือ piadina spinach and ham จานนี้ก็คือซีซ่าสลัดนะคะ ก็คือเป็น ผักไฮโดรโปนิก ผัก cos อะค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำ dressing ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เสิร์ฟกับพาเมซานชีสแล้วก็crispy bacon แล้วก็ไข่ค่ะ
จากอาหารอิตาเลียนต้องไปฝรั่งเศสกันบ้าง
เอ่ออยู่ใกล้ๆกันนะ ฮะ
<laughs> ไม่ไม่ไกล
ไม่ใกล้กันเหรอ
แต่บางทีพอทานสปาเกตตี้ไปแล้วจะนึกอยากทานฟัวกรา
เออ อ่าฮะ อ๋อครับผม
ก็ไปเทศกาลอาหารฝรั่งเศสกันได้นะคะ
อืม
ช่วงนี้ปทุมวันปรินเซสโรงแรมกลางใจเมืองอยู่ที่เอ็ม
อื ม อืม
บี เค หรือมาบุญครอง
ครับอืม
เอาเชฟชื่อดังมาเลย
อืมจากฝรั่งเศสเหรอ
นะคะเชฟชาลส์คริสเตียนใช่เขาเอาเคล็ดลับการปรุงอาหารจากห้องอาหารชื่อดังมิชลินสตาร์มาแนะนำที่เนี่ย
โอ้ครับ อืม อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสอันดีแล้วที่หลายคนที่ชื่นชอบอาหารฝรั่งเศสจะไปปทุมวันปรินเซส
อืม อ่า ไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็สัมผัสรสชาติของอาหารฝรั่งเศสกัน
ใช่ค่ะ ไปชมกันค่ะ
อืม ครับ
ห้องอาหารนับเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับธุรกิจโรงแรม และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับโรงแรมได้อย่างมหาศาล จึงทำให้หลายโรงแรมต่างเตรียมโปรโมชั่นดีๆ เพื่อดึงดูดใจลูกค้า และรวมไปถึงการจัดเทศกาลต่างๆ ภายในโรงแรม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญด้านการตลาดของโรงแรม และปทุมวันปรินเซส โรงแรมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งให้ความนิยมเป็นลำดับต้นๆ เพราะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้ากลางเมือง จึงทำให้ห้องพักของที่นี่ค่อนข้างเต็ม แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นอีกแรงผลักดันที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาที่นี่ก็คือ ห้องอาหารหลากหลายที่มีความอร่อยไม่แพ้กัน และล่าสุดโรงแรมปทุมวันปรินเซสก็ได้จัดเทศกาลอาหารฝรั่งเศสขึ้นโดยการปรุงจากฝีมือเชฟมืออาชีพอย่างเชฟชาลคริสเตียน ผู้มากประสบการณ์ พร้อมเผยเคล็ดลับถึงการปรุงอาหารฝรั่งเศสจากห้องอาหารชื่อดัง มิชลินสตาร์ ประเทศฝรั่งเศส โดยเชฟชาลกล่าวว่า
จานแรกนะครับ เดี๋ยวนี้เชฟชานอยู่กับเราแล้วนะ เดี๋ยวเชฟชานจะอธิบายว่าจานแรกนี่คืออะไรนะครับ Qu'est-ce que c'est ครับ
So this is a salmon terrine with basil and lemon confit.
ครับ จานแรกเป็นแซลมอน terrine นะครับ ซึ่งเป็นอาหาร appetizer เป็น first course นะครับสำหรับเซตฝรั่งเศสนะครับ จานต่อไปครับ
So this one is a snail, is a thin tart of snail with uh, onion with curry and a Burundi sauce. So it's a red wine sauce.
ครับจานที่สองนี่ก็เป็นอาหาร appetizer เหมือนกันนะครับ เป็น snail แล้วก็ราดด้วยซอส
So this is a, a classic actually about French cuisine. It's a poireau vinaigrette we call. It's a leek, leek, white leek vinaigrette. So here we, we serve with a smoked mackerel and a sour, sour cream. Yep.
ส่วนจานนี้เชฟชานบอกว่าเป็นจานที่มีชื่อเสียงมากสำหรับ appetizer นะครับ จะเป็น leek กับ vinaigrette นะครับทำด้วยผักจากโครงการหลวงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจานพิเศษที่นำมาใส่ในเซตเมนูให้กับเรานะครับ ทุกวันทุกวัน
So and the next one is a dessert, uh, a classic again, we call crème brûlée. So it's a, like a vanilla custard cooked in a bain-marie in the oven. So, and with a crust of sugar. It's really nice.
ครับจานสุดท้ายนี่เป็นของหวานนะครับ ซึ่งมีชื่อมากของฝรั่งเศสอีกเช่นกันก็คือ crème brûlée นะครับเชฟชาญได้บอกว่าก่อนที่จะเข้าไป อบกาแตงเนี่ยนะครับก็จะมี น้ำตาลนะครับนะจะมีน้ำตาลเกล็ดน้ำตาลโรยอยู่แล้วก็เข้าสลาแมนเดอร์นะครับออกมาจะหอมสำหรับรายการอาหารเราก็ได้ชมไปแล้วนะครับมีหลายอย่างนะครับ
ครับ
French Connection ของเราเราจะจัดอยู่ในช่วงเดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนนะครับที่ห้องอาหาร City Bistro โรงแรมปทุมวันปรินเซสเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งและนอกจากนี้เราก็ยังมีจอยโปรโมชั่นกับบัตรเครดิตต่างๆและเหนือพิเศษอื่นใดเรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Payback ซึ่งถ้าลูกค้าทานเท่าไหร่เราก็ยินดีคืนเป็นรูปแบบของคูปองเงินสดให้เท่านั้นสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซสนะครับ
เห็นอย่างนี้แล้วน่าหาโอกาสไปทานนะน้องจอย
ค่ะพันละพันเก้าสิบบาทเองต่อท่าน
อ่าฮะ ยังพอทนยังพอได้
พอได้เล่นหุ้นเสร็จก็ไปทานได้เลย
<laughs> จริง เออจริงๆเขาทำเนี่ยอาหารน่าทานมากอาหารฝรั่งเศสนะเอ่อต่ำกว่า
ค่ะ
สองพันนี่ยังไงก็น่าทานอยู่แล้ว
ค่ะพี่หนุ่ยหาเงินคล่องนี่
นะ
<laughs> ช่วงนี้
<laughs> ก็ถึงชวนพวกเรานะให้มานั่งสัมมนาบอกแนวคิดแนวทางทฤษฎีในการลงทุนในตลาดทุนด้วยกันน้องจอยวันที่ยี่สิบห้าจะถึงแล้วนะเออ
ค่ะ ค่ะ อืม ยี่สิบห้ากันยา
ครับผมนะเราก็เปิด
จองได้
สัมมนาเต็มรูปแบบตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะปรับเสริมเติมแต่งในเรื่องกลยุทธ์ในการลงทุนด้วยกัน
ค่ะ
นะถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมโทรไปนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลานะคะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดและดิฉันอวัสดาปกมนตรีค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันอาทิตย์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ และ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ